โปรดเกล้าพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร 7 นาย ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการ โปรดเกล้าพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรรวม 7 นาย พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตร อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 15 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ประกอบมาตรา 4 และมาตรา 9 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ พุทธศักราช 2540 มาตรา 10 มาตรา 13 และมาตรา 15 แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของราชการในพระองค์ พุทธศักราช 2560 และมาตรา 5 แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช 2479 จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ชั้นสัญญาบัตรจำนวน 7 นายดังนี้ 1. พันโทหญิงคุณหญิงสังวาลย์ สิริวชิรภักดิ์ เป็นพันเอกหญิง 2. พันโทหญิงคุณหญิงอรอนงค์ สิริวชิรภักดิ์ เป็นพันเอกหญิง 3. พันโทหญิงคุณหญิงชยุตรา สิริวชิรภักดิ์ เป็นพันเอกหญิง 4. ร้อยโทหญิงอรลักษณ์ อนุสน เป็นร้อยเอกหญิง 5. ร้อยโทหญิงกนกวรรณ ใจสูงเนิน เป็นร้อยเอกหญิง 6. ร้อยตรีหญิงณัฐนันท์ อรรถกิจไพบูลย์ เป็นร้อยโทหญิง 7. ร้อยตรีหญิง สุธามาศ แก้วใส เป็นร้อยโทหญิง ประกาศณวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เป็นปีที่ 8 ในรัชกาลปัจจุบัน ทั้งนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่า พันเอกหญิงคุณหญิงอรอนงค์ สิริวชิรภักดิ์ เป็นทหารราชองครักษ์ ซึ่งรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทบ่อยที่สุดนะคะในพระราชพิธีต่างๆ หรือในพระราชกรณียกิจของในหลวงและพระราชินีค่ะ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ โปรดเกล้าพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร 7 นาย และถ้าท่านชอบคลิปนี้นะคะ โปรดกดไลค์ โปรดกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องวังหลวงค่ะ